แต่เราปฏิบัติเพื่อเอากำลังสติ ทำยังไงรู้ตัวเนี้ยจะไม่เคลื่อนออกไปตามอาการแล้วจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างว่าเป็นแค่อาการ ไม่ใช่เป็นเจ้าของอาการนะ สังเกตดีๆแค่เส้นบางๆแต่คนละโลก
แล้วถ้างั้นเราปวดขาเราก็ขยับได้
ขยับได้ ขยับได้ ถ้าเมื่อใดพี่จะเห็นด้วยตัวพี่เองว่าเมื่อใดที่มีเวทนาเกิดขึ้นจิตไม่มีทางเป็นสมาธิพี่จะไม่เชื่อใครหรอก มันเหมือนกับว่า เราไม่เคยรู้รสชาติของน้ำเย็น ต่างคนต่างอธิบายสรรพคุณของน้ำเย็นว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ต้องก่อนที่จะกินน้ำเย็นต้อง วิ่งก่อนนั่งก่อนจริงๆแค่วางอยู่กระดกมันก็รู้รสชาติแล้ว เราจะรู้ได้เลยว่าไอ้สรรพคุณที่เขาอธิบายเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะเราเคยกินแล้ว จริงๆมันไม่มีต้องทำกิริยาอาการอะไรก่อนหรอกจิตที่เป็นสมาธิเนี่ยไม่จำเป็นต้องฝืนถ้าฝืนไม่มีทางเป็น แค่เรารู้อย่างที่มันเป็นเนี่ยแค่เรารู้ความไม่สงบเนี่ยความสงบเกิดขึ้นเอง พุทธเจ้าบอกว่า ทำสมาธิเนี่ยอานาปานสติสิบหกชั้นเนี่ยอานาปานสติสูตร ท่านไม่ได้บอกว่าให้หลับตาหรือลืมตานะ ท่านบอกว่าตาไม่ลำบากกายไม่ลำบาก แล้วท่านไม่ได้บอกว่าขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือท่านไม่พูดอย่างนั้นท่านพูดแค่ว่าคูขาเข้ามา ถ้าจะพูดตรงง่ายๆลักษณะของการคูขาก็คงประมาณเนี้ย คือให้ฐานมันแน่น ตัวตรงดำรงสติให้มั่นเนี่ย เพื่ออะไรเพื่อเมื่อใดที่เราตั้งกายตรงเราหายใจนิดนึงความรู้สึกตัวมันก็ทั่วพร้อมมันชัดเจน แล้วเจตนาเนี่ยเบื้องต้นนี่หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้ายาวรู้ชัดว่าหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวรู้ชัดว่าหายใจออกยาว เนี่ยตามรู้ในลมเนี่ยเอารู้กับลมเป็นอันเดียวกันลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้เข้ายาวก็รู้ใหม่ๆทำเจตนาเอาเจตนาลากลมหายใจเข้าลึกๆลืมตาก็ได้ มองออกไปกว้างๆยิ่งบรรยากาศอย่างเงี้ยมองออกไปกว้างๆอย่าเพิ่งหลับตาเพราะฝึกใหม่ๆเนี่ยความคิดจะเยอะ ถ้าเราหลับตาเนี่ยมันลุมเลย แต่ถ้าเรามองออกไปกว้างๆมันกระจายออกอายตนะมันยังเปิดอยู่ มันยังไม่รวม ทีเนี้ย พอพอมันเริ่มสมาธิจะเริ่มเป็นทำเล่นๆดูไปเล่นๆไม่ต้องไปเจตนาอะไรกันมากแต่เจตนาทำเล่นๆแต่ทำจริงๆ
โอเค
<laughs> เออ ทำเหมือนผู้เจ้าท่านอุปมาเหมือนเหมือนจับนกท่านพูดอย่างนี้นะ ถ้าเราเราบีบแรงหรือเราเค้นมันแรงมันก็จะตายคือมันจะอึดอัด ถ้าเราปล่อยหลวมมันก็บินหนี เราต้องสังเกตว่าลมประมาณไหน ที่มันพอดี ต้องสังเกตว่าเราอยู่กับลมประมาณไหนความรู้สึกตัวเราชัดเจน อย่าไปเอาของคนอื่นอื่นเป็นที่ตั้งให้สังเกตตัวเอง ว่าเราอยู่กับลมแบบไหนแล้วความรู้สึกตัวมันตั้งขึ้นมาได้ ก็ดูอย่างนั้นไปเรื่อยๆ แล้วเราจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่ง เมื่อใดที่ลมหายใจเราเริ่มเบาจากหายใจยาวๆเนี่ยจากเจตนาแรงๆเนี่ยมันจะลดลง ลมมันจะเริ่มเบาพอลมเริ่มเบาเราจะอยากหลับตาเอง ตาเนี่ยอยากหลับเองเลย มันจะอยากหลับความรู้สึกตัวเนี่ยจะทั่วพร้อมขึ้นมาทีเนี้ย จิตจะเป็นสมาธิได้ง่ายโดยที่เราแบบ หนูจะใช้คำว่าอะไรอ่ะไม่ใช่เจตนากูจะเอาความสงบไม่ใช่อันนี้ไม่มีทาง ถ้าเราปักลงไปอย่างนั้นอ่ะมันจะไม่มีทางสงบมันต้อง เรียบเรียบเคียงเคียงสังเกตนั่นอ่ะ อ่า แล้วทีเนี้ยตัวสังเกตนี่แหละคือตัวปัญญา สังเกตว่ามันทำงานยังไง ลมแบบเนี้ย อาการมีอย่างเนี้ย สังเกตนะว่าเราไม่เคยรู้หรอกว่าร่างกายเราหายใจยังไง เราไม่เคยรู้เลย จนวันหนึ่งความตายจะมาพราก เราไม่รู้หรอกว่าความมีชีวิตเราเนี่ยตั้งอยู่ได้เพราะลมหายใจไม่ได้เพราะเหตุอื่นเลยนะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย เรากลับไม่คุยไม่เคยรู้จักมันเลย เราไม่เคยรู้นะเวลาดีใจลมหายใจเป็นยังไง เวลากังวลลมหายใจเป็นยังไงเวลาอึดอัดลมหายใจเป็นยังไง เวลามีความสุขลมหายใจเป็นยังไงนี่แหละคือสิ่งที่สิ่งที่เราต้องศึกษาทีเนี้ย มันจะเรียนรู้ควบคู่กันไป เมื่อใดที่มันรู้แจ้งในลมรู้แจ้งในอารมณ์ มันก็พ้นออกจากอารมณ์ มันไม่มีอะไรเยอะเลย แต่ตอนนี้ที่เราทุกข์เพราะเราหลงยึดในอารมณ์ เมื่อใดที่เราไม่รู้ลมมันก็ไม่เป็นอารมณ์ มันมีแค่นี้ <laughs> มันมีแค่นี้ ไม่